มาร่วมปล้นไปกับเรา ในปฏิบัติการเกาะสวรรค์
กราบสวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง GORILLA TV ครับ วันนี้พี่ก็จะมีกิจกรรมใหม่มา ล่าสุดเลยนะ มันเป็นแท่นปั๊มเงินนะครับ มีของรางวัลมากมายที่พี่จะบอกรายละเอียดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกิจกรรมนี้ก่อน วันที่ 19 นะครับ มีกิจกรรมแจกชุด costume น้องแพนด้านะ อย่าลืมเข้าไปรับนะ ย้ำว่าแจกฟรีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ โอเค เป็นกิจกรรมแท่นปั๊มเงินนะ ให้เรา ทำกิจกรรมกับเพื่อนเล่นกับเพื่อน 5 ครั้ง top 10 สังหาร 5 login วิ่งให้ครบ 92 เมตร อะไรประมาณนี้หรือ 92 9 ก็อะไรประมาณนี้นะครับ และเราก็ทำการสนับสนุนเพื่อน 5 คนนะครับ มันจะทำให้ว่าทำไมพี่บอสทำไมเราต้องสนับสนุนเนาะเพราะว่าการที่เราสนับสนุนจะทำให้เหรียญของเราเนี่ยเป็นแท่นปั๊มเงินเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าสนับสนุนเพื่อนครบ 5 คนปุ๊บแท่นปั๊มเงินจะเลื่อนขึ้นเป็น 1,000 นะครับ และภารกิจอีก ภารกิจก็จะช่วยให้แท่นปั๊มเงินนี่ ปั๊มเงินได้เยอะขึ้นนะครับ มันจะมี 3 อย่างนะ มีสนับสนุนเพื่อน แล้วก็ทำภารกิจ และอันที่ 3 นี่คือเติมน้ำมัน นี่คือเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันทำอะไรเหรอพี่บอส มันคือการเร่งความเร็วของเครื่องปั๊มเงินนะครับ เป็นแท่นปั๊มเงินแบบ คือยังไงอ่ะ คือเราต้องใส่น้ำมันเข้าไป ถ้าเกิด 30 ถัง 30 แกลลอนนี่มันก็จะเร็วมากนะครับ ต่อไปนะครับ โอเคครับ อันต่อไปคือการเชิญเพื่อนนี่คือการสนับสนุนเพื่อน แล้วก็ชวนเพื่อนเนี่ยที่เป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยชวนเพื่อนมาปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ยอดเงินเข้าไปที่ยอดเงินนะครับ ยอดเงินคืออะไรพี่มันคือที่ปั๊มเงินนะปั๊มออกมาครับ ก็จะมีของรางวัลต่างๆนะเป็นตัว diamond ตัวเพชรแต่2 item หลังคือสุดยอดมากก็คือมีบอร์ดทรชนปล้นโลก และอันสุดท้ายคืออะไรหรอ อันสุดท้ายคือปืนยิงยุงครับ แต่ บวก damage กับบวกเจาะเกราะย้ำนะครับ บวกเจาะเกราะคือใส่เกราะก็ยิงเข้าอะครับ ยิงเข้านี่คือเข้ายังไงก็คือเข้า damage แบบเต็มๆนะครับ ปืนเจาะเกราะต้องมีให้ได้นะครับ โอเค กิจกรรมต่อไปคือ login 8 วัน 8 วันที่ 12 ถึง 22 นะครับ เราก็จะได้ กระเป๋าทรชนคนปล้นโลกกับชุด คุณตำรวจสีฟ้าสาวนะครับหน้ากิจกรรมอันนี้ก็ เป็นพวกสายเติมนะเราก็ไม่ใช่สายเติมก็อย่าไปสนใจอะไรมากมายแต่ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ชุดสีแดงหน้ากากกาลีก็ไปเล่นกันได้ครับก็ยอมเสียตังค์เล็กน้อย เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่าการรับเป็นยังไงนะแมวรับแล้วมันก็จะเป็นตาล่าสังหาร ของแจกแล้วก็กระเป๋าทรชนคนปล้นโลกแล้วก็เซตตำรวจนะครับรับนะครับล็อกอินให้ครบ8วันนะห้ามขาดนะ โอเคต่อไปจะพาไปดูน้ำมันการหาน้ำมันหายังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับพร้อมแล้วไปหาน้ำมันกันเลย ก็ประมาณนี้นะครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องลงไปบวกกับเขานะครับคือเราแค่มาหาน้ำมันนะอย่าไปใส่ใจยิ่งเราหาน้ำมันเยอะเท่าไหร่เราทำกิจกรรมครบก่อนเรามีของก่อนเราเท่ก่อนนะครับลงไปน้องก็ไม่ต้องบวกน้องแบบ หาเอาหาแบบหาของหาน้ำมันนะน้ำมันมันจะอยู่ drop ตาม map เลยเหมือนมีตัวเราจะไม่สู้นะครับ เราจะไม่ทำเขานะครับเขายิงเราเราก็จะหนีนะครับ เอ้าแล้วเสือกลงตรงนี้ด้วย เดี๋ยว เอาวิ่งเดี๋ยวเขาไม่ต่อยนะครับ เอาเขาได้ปืนครับอย่างนี้ต้องเพ่นครับอีโรคีต้องเพ่นนะครับอย่าอยู่นะครับยังตามมาอีกไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแน่มีการยิง จองเปิดเปิดเปิดไปหนึ่งดอกโดนไหมโดนเหมือนเขาจะใช้ปืนยิงยานะเสียงจิ้วจิ้วจิ้ว นั่นนะนี่สู้กับสกาเหรอ เราก็ไม่มีเกาะด้วยนะเดี๋ยวเอาก่อนหน่อยเอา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 หน่อย เข้าหน้าตอก เรียบร้อยดิแตกเฉย บอกแล้วผมมาหาน้ำมันนะครับ โอเคช่างมันก็คือเราก็หาน้ำมันนะครับน้ำมันจะ drop อยู่ตาม map นะเดี๋ยวลองดูได้นะยังไงได้ไหมเห็นกระปุกแดงๆไหมนั่นคือน้ำมันนะครับให้เราหาให้ครบ20 30 แกลลอนเนี่ยยิ่งดีครับมันจะเร่งอัตราการปั๊มเงินนะแท่นปั๊มเงินจะทำงานเดี๋ยวพี่จะตัดนะ ตัดแบบทำให้เร็วขึ้นนะเพราะว่าน้ำมันมัน drop อยู่ไกลกันนะนี่เราเจออีกแล้วหนึ่งอันอันที่สองนะแกลลอนที่สองนะ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะมาสรุปตอนท้ายนะว่าเอาไปเติมยังไง ยังไงอะไรยังไง ดูให้จบนะครับดูให้จบนะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเติมน้ำมันท้ายคลิปยังไงนะ โอเคดูไปเรื่อยการหาน้ำมันกันอะไรมันจะเป็น item drop นะครับ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆไม่สนใจอะไรมากมายเห็นไหมนั่นน่ะเจอแล้วซูมแป๊บ น้ำมันจะเป็นอย่างนี้ครับน้ำมันหน้ากากกาลีครับ เอายิงไม่ระเบิดอ๋อมันเป็น item นะครับ กูก็พูดอะไรกูไปได้เนาะ <laughs> โอเคอย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็อย่าไปสนใจครับคือตอนนี้พี่ทำคลิปอยู่ที่โรงพยาบาลพี่มาเฝ้าย่านะครับ ก็อย่าไปใส่ใจถ้ามีเสียงเจียเสียงอะไรก็ อย่าไปใส่ใจครับ โอเคเราก็หาดูเหมือนว่าแถวนี้จะมีคนมาฟาร์มแล้วเขาจะเก็บน้ำมันหมดเลยพี่จะตัดไปเรื่อยเอาให้เร็วที่สุดนะครับ เราก็ดูไปเรื่อยดูนะครับ คือไม่มีเลยเขาเหมือนเขาฟาร์มเดี๋ยวจะเจอตัวนั้นจะซัดให้หัวแตกเลย นั่นไงนั่นไงดูเหมือนเขาจะฆ่ากันนั่นแน่นั่นแน่โอ้น้ำมันเยอะเลยนั่นน้ำมันเยอะเหรอตายไปซะโอ้สามคนมองเราอยู่อย่างนี้ต้องปัดฝุ่นวิ่งมาซะเหนื่อยปัดฝุ่นแป๊บ โอ้ยฝุ่นมันเปื้อนเนอะวิ่งไกลอ่ะมันคุกฝุ่นอ่ะโอเค <laughs> โอเคช่างมันนะครับอย่าไปใส่ใจพี่ก็พูดไปเรื่อยครับคือเรามาหาน้ำมันครับไม่ได้ห่วงค่าห่วงอะไรนะครับตายก็ช่างมันครับจะได้ที่หนึ่งที่สองก็ว่ามันไม่ว่ากันแต่คือน้ำมันหาเยอะไปที่สุดจำนะครับน้ำมันยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเรามีตัวคูณเท่าไหร่มันจะยิ่งปั๊มเงินดีเท่านั้นครับ คือสมมติ100ต่อบาทหนึ่งต่อนาที ก็มันจะช้าเอ้ยบาทหนึ่งต่อ1วิใช่ไหม แล้วคูณ30อ่ะ30วิก็คูณ30 30ก็เกิดคูณตาละพันนะคิดดูดิวิละพันนะมันจะเท่าไหร่อะครับ โอเคเราจะตัดนะรู้สึกเหมือนเขาจะฟาร์มน้ำมันไปหมดนะ อย่าลืมนะครับท้ายคลิปพี่จะมาเฉลยนะครับ ว่าเติมน้ำมันยังไงนะครับไม่ใช่น้ำมันถังนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับใช้ไม่ได้นะครับ พี่จะตัดไปเลยนะครับเหลือ14คนแล้วแล้วเราเก็บยาให้เยอะๆนะ เราใช้รถไปเกาะแก้วพี่คิดว่านะ บนเกาะสวรรค์นะเกาะแก้วมีเยอะ เกาะแก้วพีคเนี่ยเยอะครับแล้วก็ไอ้ที่เป็นอะไรนะ สุสานนะก็เยอะนะแถวแถวโรงเก็บเครื่องบินอะไรที่มัน drop นี่เราเจอแล้วหนึ่งดอก โบ๊ะ แกลลอนที่3นะครับมีได้3แกลลอนแล้วนะโอเคเราก็เก็บไปเรื่อยๆอย่าไปใส่ใจครับวิ่งไปเรื่อยทนหมอกแล้วว่าเป็น คนถึกอยู่แล้วสายหมอกสายหมอกตัดหมอกกันแล้วนึกออกปะนึกออกปะ <laughs> โอเคไม่มีนะครับเราเก็บไปอ้าวเจอแล้วแกลลอนที่5ซูมแป๊บปึ๊บโอเค ไปต่อไปต่อเราจะตัดไปเลยนะครับเราจะมาเสียเวลาวิ่งหาน้ำมันแบบไม่มีไม่ได้ครับ เจออีกแล้ว6อันที่6โอเค เก็บแป๊บ เหมือนเราจะได้แค่6อันนะเพราะว่าหมอกแรงมากแล้วนะ ไม่ไหวนะครับโอ้โหบีบไกลด้วย ถ้าเกิดตายก็ไม่ได้ที่หนึ่งก็ขออภัยนะครับโอเคเดี๋ยวเราใช้ล็อกแป๊บเหลือ5คนแล้วแต่พี่น่าตายกลางหมอกว่ะ แต่ช่างมันเราได้น้ำมัน6แกลลอนแล้วก็โอเคอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวจะไปปั๊มเงินแบบบุ้มบุ้มบุ้มเลยปั๊มแบบ ให้ได้กิจกรรมให้แบบสุดๆเลยอะโอเคป่ะ อย่าลืมนะครับดูให้จบนะครับ เดี๋ยวเฉลยท้ายคลิปครับ โอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube พี่ด้วยนะชื่อ GORILLA TV พี่ชื่อพี่บอสนะครับฝากกดติดตามด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคนี่เลยโหรู้สึกหมอกแรงนะแต่เราปั๊มยาตลอดยามี15เหลือ12โอเคไปเรื่อยโอ้โหเหลือ3คน <coughs> แต่เราอยู่ในหมอกนะอีก2คนกำลังบวกกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โห airdrop ลงแป๊บดูซิมีอะไรโอ้โหกอซ่าเบื่อแล้ว อะไรติดคอมา เอ้าไม่รู้สิครับ ก็พูดไปเรื่อยครับ พูดจนคอแห้งอ่ะโอเคเดี๋ยวเรารีบเข้าวงก่อนนะเพราะวงแรงนะ บางทีก็อยากได้ที่หนึ่งนะ คือแบบไปแล้วแบบ ไปจะๆแล้วแบบอยากเจอแบบ คือแบบกำลังบวกกันนะเราก็ยิงเลยนะเราต้องรีบเข้าวงนะเกิดมีรถคันนี้ก็สบายครับรถสีดำนี่วิ่งเร็วมากบอกเลย ขนาดวิ่งในหมอกเลือดยังเต็มอยู่อ่ะ ก็พี่มีอันล็อกด้วยเนาะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อยู่ไหนนะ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 
อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าเฮ้ยเหมือนเราจะเจอนะเหมือนเราจะเจอนะเขากำลังวิ่งนะเขากำลังวิ่งนะฉลาดปลายวอกัน ตายเป็นตายบอเปิดก่อนบอบอบอนี่เอ้า ไหนบอกเหลือ3คนชนะเฉยงงเลยสเปซลายสหรัฐยิงรัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าได้น้ำมันกี่ถังนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอนการเติมน้ำมันให้เครื่องปั๊มเงินนะครับผม น้ำมันทั้งหมดได้6ถัง6แกลลอนนะครับโอเคเราก็กลับมาสู่หน้ากิจกรรมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูน้ำมันนะทั้งหมด6ถัง ก็เราจะไปเติมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคเพิ่มความเร็วนะครับเห็นไหมมันจะมีช่องเพิ่มความเร็วให้เรากดเพิ่มความเร็วเข้าไปเห็นไหมตอนแรกพี่มามีเท่าไหร่ ตอนแรกพี่มีเท่าไหร่เงินมีเท่าไหร่เงินมีอยู่000ครับตอนนี้เป็น 1,500 แล้วนะครับ เงินก็จะเด้งเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเติมน้ำมันยิ่งเยอะมันก็ยิ่งปั๊มเร็วนะครับ เดี๋ยวเรากดเติมเลยดีกว่าเห็นไหม9ปึ๊บปึ๊บดูตัวคูณข้างล่างครับมันจะวิ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 1,700 เห็นไหม มันจะปั๊มเร็วนะครับ โอเคตามนี้เนาะแล้วก็รอปั๊มนี่ปืนยิงยุงสุดยอดเลยยิงเจาะเกราะด้วย โอเคนะ และเราเห็นไหมตอนแรกพี่ไม่ได้สนับสนุนเพื่อนได้1,000ภารกิจอย่างละ1,000แล้วก็เติมน้ำมันได้ 3,000 แล้วคิดดูเดี๋ยวจะคูณต่อชั่วโมงนะ นี่คือข้อดีของการได้น้ำมันแล้วก็เชิญเพื่อนมานะครับเยอะๆนะครับเครื่องหมายบวกนะครับผม ชวนมาเราจะได้จำนวนเงินเยอะขึ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับกิจกรรมแท่นปั๊มเงินทรชนคนปล้นโลกนะครับผม เราก็เชิญมาเชิญถ้าเขาไม่มาเราก็เชิญอยู่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาไงครับเชื่อผม โอเคสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไป ครับ
Chegou a hora,
หวังว่าจะมี ประโยชน์ต่อน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
solta o som.
ขอบคุณมากครับ